เครื่องปั่นที่บดขยี้ได้ไวใน แปด วินาทีเครื่องปั่นโยเทคต๊อบใช้มาหลายครั้งแล้วใช้ดีมากค่ะเราสามารถควบคุมระดับการบดเนื้อได้ตามความต้องการกำลังแรง
เครื่อง ค่ะ กับ
ห้าร้อย วัตต์ วันนี้จะมาบดหมูให้ดูกันค่ะ ใบมีดถอดมาล้างได้ค่ะ สะอาดมั่นใจตอนนี้เขาจัดโปรอยู่ต๊อบกดมาได้แค่หนึ่งหกแปดเท่านั้นค่ะทุกคนคุ้มมาก
ตอน
เคยซื้อมาเกือบห้าร้อยพังไปแล้วค่ะ
เคย
อันนี้ต๊อบชอบตรงสามารถควบคุมระดับการบดได้ เราต้องการละเอียดแค่ไหนหรือต้องการแบบหยาบหน่อย
หรือ
ส่วนชามแก้วนี้ก็ถูกใจมากค่ะทุกคนแช่ฟรีซก็ได้
แช่
เข้าเวฟก็ได้ค่ะ เป็นชามแก้วถนอมอาหาร ตัวนี้ก็ได้มาถูกเหมือนกันคุ้มมาก
หาร
พอเราจะปั่นแค่ปิดฝาใส่มอเตอร์ลงไปให้ตรงล็อกเท่านั้นเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มเลือกได้เลย มันจะมีให้เลือกสองระดับหนึ่งขีดกับสองขีด
ค่ะ
สองขีดก็จะแรง แล้วตัวโถปั่นเนี่ยความจุสองลิตรนะคะ ใหญ่มาก ใครที่อยู่เป็นครอบครัวใช้แบบนี้ดี ไม่ต้องมานั่งสับหมูให้เมื่อยมือค่ะ
ไม่เลย
เจอเขียงไม้นี่ขึ้นลายเขียงพลาสติกก็อันตราย
อี
มาใช้เครื่องบดอย่างนี้สะดวกกว่าค่ะ หมูสะอาดด้วยนะ อันนี้ต้องปั่นแค่แป๊บเดียวนะไม่ถึงสิบวิเลยอันนี้ไม่ต้องการให้ละเอียดมากนะคะ
อันนี้
ไม่ได้ทำลูกชิ้น ได้ออกมาตามที่เราพอใจเลยค่ะ ต่อไปนี้ไม่ต้องมานั่งสับหมูให้เมื่อยมือแล้วค่ะ
ค่ะ
ซื้อจากตลาดก็ไม่รู้ว่าจะสะอาดหรือเปล่า ถ้าใครสนใจนะคะ พิกัดปักไว้ให้ด้านล่างคลิปค่ะ